เป็นหนึ่งพันหนึ่ง
ไหน
เดียวกันค่ะ หกสิบเก้าบาท
ส้มก็ยี่สิบบาทนะครับน้ำหมูก็ยี่สิบบาท
อันนี้ปลาลังผัก
ก็ยี่สิบบาทนะครับ
น้องโมถึงเวลาดูรายการแล้ว ได้ค่ะ
ตัวไหนไม่สวยเอาไปได้มั้ง
ฮัลโหลหนึ่งเก้าห้าค่ะ
อันไหนก็ได้ที่ว่ามันไม่สวยเอาออกมาเลยเอามาอะไรที่ว่าจะบอกว่าไม่มันไม่ดูไม่ดีเอามา ส้มยี่สิบบาทส้มยี่สิบบาท มาโตเลยนะครับ
หนึ่งเก้าห้าค่ะ
ไม่มีไม่มี ก็ยี่สิบส้มก็ยี่สิบนะจ๊ะ
เป็นด้วย เออจอดรถนักเลงมากเลยจอดรถเหมือนเป็นถนน
สามแปดเนี่ย
ถูกต้องลูกตาไม่
พี่จะโดนหาเรื่องแบบนี้ตลอดไป
ช่วยนี่หรอ เอาเลยครับ ไหนมาแล้วบอกเลยครับ
เลือกยังเลือกไว้ยัง
วันนี้พี่เตรียมกินผัดมะเขือยาวหน้าแม่
แต่จ่ายสองร้อยแปดสิบล้านบาท
สามถุงห้าสิบ
อาหารทะเลพี่ไม่ต้องรวมนะ ให้แกห้อยเด้อ
อาหารทะเลห้อย
อาหารทะเลพี่อยู่ไหนคะ เนี่ยเนี่ยปลาร้าเนี่ยห้อยเลย
ไม่ไม่หา
สามถุงห้าสิบนะครับรวมกันได้นะครับ
ไม่ตรงไหนได้
องุ่นสามถุงห้าสิบเลยนะครับองุ่น
อาลูกละยี่สิบบาท
แล้วก็ ครับ
แต่ห้อยตรงที่เข็มได้ ไม่มีหรอกมั้ง
มาเลยครับมาเลย
อาถั่วอยู่บนโต๊ะมันละสิบบาทนะจ๊ะ
ไม่ใช่ยังไม่มาจากทะเลเอง
เป็นยี่สิบค่ะ
ยังไม่มามั้ง
ปู่ยังไม่มาคือให้กับไปส่งที่รถ
เขาไปส่งที่รถเลย นะครับสามถุงห้าสิบได้รวมส้มได้นะครับตรงนี้ถั่วกำละสิบบาทนะครับ
อาหารทะเลสำคัญกว่าปลาร้าบ่ปลาร้าสำคัญกว่า
ปูยี่เอื้อยดูแลปูยี่เอื้อยดีๆด้วยเดี๋ยวมันไปหนี
มันเป็นหนีพี่แกบอก ร้อยสิบบาทนะ
ศูนย์พันเลย
ระวังรถครับนิดหนึ่งนะครับ
ศูนย์พันเลยได้พี่ หนีมาพี่ศูนย์พันเลยเด้
ยี่สิบ
สามถุงห้าสิบเลยนะส้มหวานหวานนี่ยี่สิบบาทครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มาตับ
รวมเลยครับสามอย่างยี่ห้าสิบครับ
ลุงชาย
ถั่วนะคะถั่วมันละสิบบาทอย่างเดียวนะคะ
เราเมื่อกี้เองครับส้มเขียวหวานก็รวมกันได้ครับสามถุงห้าสิบ
ยัง
เอาไว้เดือนหนึ่งไหม
ได้เลยสามอย่างห้าสิบบาท
เขาเอาไว้ร้อยวันบ่เฮีย พระราชินี
ทำไม
บอกว่า
โอ้โห
ร้อยหกสิบ
เอาไหนเพิ่มครับรวมกันได้เลย
เขาก็เอาไว้อย่างดีสิ
ให้ดู
เคยเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกพระไหมที่สวดที่สิ้นไปแล้ว ทอนแปดร้อยสี่สิบนะเฮีย
ไม่ใช่ราคาสามถุงรวมกันได้
เฮียขอแปดร้อย
เห็นเห็นเห็น
ตัวสิบบาทครับ
เดี๋ยวสิ
ตัวสิบบาท สวัสดี
เอาหนึ่งพวงเหรอคะ เอาอันนี้เหรอคะ
อันนี้สามถุงห้าสิบอะไรดี
สามอย่างห้าสิบรวมได้ค่ะถั่วมันละสิบบาทสิบบาทนะจ๊ะ ร้อยสิบร้อยสี่ ร้อยสี่
แปดสิบบาทขายฟรีครับแปดสิบบาท
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบร้อยหกสิบบวกอีกสามสิบสี่ หวยก็ได้ด้วยตะเก้าซื้อเนาะ
สิบบาทขายฟรีครับ
ทั้งหมดสองห้าสามค่ะ
สิบบาทเลยนะครับ องุ่นสวยๆเลยนะครับ ตกกว่ายี่สิบบาทก็มีนะครับโอ้ตกหมดแล้ว
ไม่น่าซื้อถุงมาแล้วบอก
มาแล้ว นี่ไง กรอกทีละสองสามถุงมาวางวาง
เออมันกรอบรวมกัน
ถ้ากรอกเยอะไม่ได้
อันนี้อันนี้
ตะบาน
อันนี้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 สิบห้า
อันนู้นอันนู้น อันนู้นอันนี้
กล้วยก็มีนะฮะกล้วยอยู่หน้าโต๊ะก็มีนะครับโลละสิบห้าบาทนะฮะกล้วยหอมทองนะครับโลละสิบห้าบาทนะครับ
โจ
น้ำลูก ไม่งั้นมันร่วง
ใช่ค่ะ ประมาณกี่บาท
อ๋อนี่นะอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ
อันนี้สามห้าอันนี้สี่ห้า
อันนี้เป็นกล้วยหอมทองแบบเขียวอยู่
หอมทองเลยฮะมันไม่เขียวนะทอง
อันนี้กี่วันอันนี้กี่
อันนี้เขาพ่นน้ำยามาให้เรียบร้อยแล้วน่าจะอยู่ประมาณสองวัน มันถึงจะเริ่มเหลืองจากจาก
ห้าสิบบาท
เอาเอาเลือกเลือกเอาตรงไหน
นี่ครับ โลละสิบห้าบาทใหญ่ๆเลยเลย
หวานหวานหวาน
โลไปหาลูกชิ้นเจนิดด้วย
บาทนะฮะต้มเขียวหวานนะครับสามหวานมากเลยครับเลยตรงนี้ได้ครับ ตัวก็สิบบาท
เอาหมูยี่สิบเอาเนื้อ
หวานนะครับ
หมูสองหิ้วใช่ไหม
เนื้อเอาสิบหมูยี่สิบ
หมูยี่สิบสี่หิ้ว
หมู
มาเลยครับ
หมูยี่สิบ
เอาเอาหมูหมูสองหมู
เออหมูสองเขา
หมูสองเนื้อหนึ่ง
ถุงละสิบโลไม่ใช่หรอ
ต้มถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบเลยนะครับทั้งส้มทั้งองุ่นรวมกันได้นะครับ
หมูยี่สิบหมูยี่สิบ
ต้องสองสองหิ้ว
หมูใส่กี่ลูก
ไม่รู้พูดมันใส่เจ็ด
หมูใส่กี่ลูก
ใส่เจ็ดมาได้เจ็ด ใส่หกสิบ ใส่ใส่อะไรเมื่อกี้ หมูสองห้าหนึ่ง
จ้ะ
นะครับยี่สิบบาทนะครับ สามถุงห้าสิบไปเลยครับ
สองทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหกบาท
หมูสองเนื้อหนึ่งจ้ะ
ใช่
โสดเลยแน่นอนแค่คนโสดใช่ไหม เวลา
ไม่ไม่ ส่วนมากแกจะไม่ส่งตอนบ่ายสองบ่ายสาม แกจะไม่ส่งตอนประมาณ
เอออันนี้ของพี่เนาะ อันนี้จะคิดแล้ว
สองจุดแปดสองจุดแปด
ร้อยสิบห้า สี่สิบสองบาท
สองสิบแปด
เป็นหมดเลย
สอง
อันนี้
ยี่สิบสอง
ห้าบาท
สามสอง
สาม
สอง อันนี้กี่บาทแม่สิบสอง
สิบห้าบาทสิบห้าบาทครับ
สองห้าสิบ
ไหนอีกตะกร้าไหนรวมหมดตรงนั้นมีไหมเดี๋ยวมาให้ปลาตรง
เก้าสองบวกยี่สิบสี่
เหลืออีกตะกร้าหนึ่ง
สี่สิบสาม
เหลือสองตะกร้า
สี่แปด
สามอย่างห้าสิบนะคะหมดนะจ๊ะ ถั่วมาละสิบบาทสิบบาทอยู่หน้าโต๊ะนะคะ
เอ้ยอะไร มะเขือพวง
ยังไม่ได้เอาลงนี่เหรอ
พี่มะเขือพวงข้างหลังหมดยังคะ
เยอะอยู่มะเขือพวง
เอาไหมคะเนี่ย ให้ตัวหนูไปหาเจอนะให้โอกาสก่อน
ข้าวสวยข้าวสวยไปวางเลย เอายกไปวางเลยมัน อ่ะสามถุงห้าสิบบาทนะครับรวม อ่ารวมอ่านั้นได้ครับ
เออ
ลูกน้องเป็นหล่อของจริงว่ะ
เออ
เอา
ไอ้ชอบอยู่บนเกม
เออเออไม่หล่นหลังสักทีไม่ได้ขึ้นเลย
หนูอยู่ตรงนี้หนูยังมองเห็นเลย เห็นตอนที่เลยบอกนะหนูก็จะหาเจอจริงๆต้องเจอเลย
สามร้อยหกสิบสามบาทนะเขามองเก็บตังค์อย่างเดียวเลย
รวมได้ครับผมรวมรวม
ไม่แกแกมองข้างหน้าอยู่นะแต่แกไม่หันไปฝั่งนู้นไงแกโปรก
โมโมเอานี่
พวกมึงกี่โล ลองชั่ง
อันไหนครับ
สิบโล
สิบโลครับ
อย่างว่าถ้าสี่สี่โลที่กันจะเยอะขนาดห้าโล เราจะเป็นไปได้
สามถุงห้าสิบเลยนะครับมาแล้วครับ ตัวกำละสิบบาทสิบบาทนะครับ
ไม่มีครับ
คณะเป็นยังไงครับจิ
อาถั่วอยู่บนโต๊ะมันละสิบบาทนะจ๊ะ ถั่วสิบบาทสิบบาทเลยค่ะอยู่บนโต๊ะนะจ๊ะ
คณะเป็นยังไงครับเจ๊
ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ เป็นร้อยหกห้าค่ะ
มาแล้วครับ
อะไร อยู่กับใคร เอ็งอยู่กลางคืนเอ็งฆ่าไก่นั้นตายได้เลย พี่เชื่อ
ห้าบาท
เอ็งไม่ได้อยู่หรอก
อันนี้ห้าบาทนะ อันนี้ห้าบาทนะ
ครับผม
สามถุงห้าสิบเลยนะครับผลไม้อยู่หน้าโต๊ะสามถุงรวมกันได้ครับ
กระเทียมแกะอยู่ไหน
รวมกันได้ครับผม
เทียมแกะด้วยเอาสองโลนะครับสองโลสองโล
จับบอกจับบอก
สั่งข้าว
อามะเขือยาวถุงละห้าบาทนะคะอยู่บนโต๊ะมันเต็มอยู่ในตะกร้านะคะ
ก็เดี๋ยวร้านไหนร้านเข้าบ้านเราซ้ายมือ
อันนี้